ไหนบอกอีบาลาคลิปก่อนอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะผมต้องแบบแปลไทยให้เป็นไทยแป๊บนึงไหนบอกอีบาอะไรวะที่มันต้องแปลว่าอะไรวะเนี่ย
หากคุณกำลังมองหาเว็บเติมเกมที่ถูกที่สุดในประเทศไทย ต้องขั้นเทพเลย บัตรเติมเกม item code เกม ID เกมครบเครื่องเรื่องเกมต้องขั้นเทพ .in.th ลิงก์อยู่ใต้คลิป
อ๋อคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้ามาอธิบายให้ฟังนะครับอ๋อ คุณต้องมานั่งแปลไทยให้เป็นไทยอีกแล้วเย็ดลู่อ่ะโอเคครับคุณผู้ชมครับคลิปนี้ผมก็จะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับและเรื่องที่แค่ผมรู้นะเรื่องแค่ที่แค่ผมรู้เฉยๆนะครับผมก็เห็นแล้วแหละว่าคนคอมเมนต์เนี่ยเต็มเลยนะถึงพี่วุฒิเนี่ยวุฒิไหนก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยกูไม่รู้นะน่าจะเป็นช่อง YouTube สักช่องหนึ่งนะเห็นน้องผู้หญิงเขาบอกมาผมก็ยังไม่ได้ไปดูหรอกนะแต่เอาเป็นว่านะผมก็ได้ถามน้องเขาคร่าวๆแล้วนะครับว่าคือผมรู้จักแค่น้องชายผมนะที่ชื่อโอ๊ตนะครับที่เป็นผู้ชายน้องเขาก็อธิบายคร่าวๆให้ผมฟังแล้วว่าเขาอะแค่ทำคลิปกันเฉยๆแกล้งเป็นแฟนกันแต่คือไม่ได้เป็นจริงนะตามที่น้องเขาอธิบายเลยนะเดี๋ยวผมเปิดคลิปน้องเขาให้
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เนยจะออกมาชี้แจงเรื่องเนยกับพี่วุฒินะคะ
โคตรน่ารัก
ก็คือเนยต้องบอกก่อนเลยว่าเนยกับพี่วุฒิอะ
ขาวจั๊วะ
ได้ทำข้อตกลงไว้แล้วนะคะว่าเนยกับพี่วุฒิจะเลือกทำคอนเทนต์แบบนี้แต่ความสัมพันธ์ของเราก็คือแค่พี่น้องนะคะที่ทุกคนเห็นว่าแบบ
แค่พี่น้อง
ในคลิปดูสนิทสนมกันมากเหมือนเป็นแฟนกันเลยอันนั้นมันแค่คอนเทนต์จริงๆค่ะแต่ตอนนี้มันถึงเวลา
เห็นปะแค่คอนเทนต์น่ะเห็นปะแค่คอนเทนต์น่ะแต่น้องเนยกับพี่อะเดี๋ยวเลิกกับน้องพี่เมื่อไหร่เดี๋ยวพี่อะเอาจริงนะไม่คอนเทนต์นะ
แล้วเนาะที่เราทั้งสองคนต่างคนต่างต้องแยกออกไปทำหน้าที่ของตัวเองพี่วุฒิก็ไปทำหน้าที่ของพี่วุฒิเนยก็มีหน้าที่ของเนยที่ต้องทำนะคะตอนนี้มันก็เลยแบบการทำ YouTube มันก็เลยเป็นงานรองของเนยไปแล้วนะคะตอนนี้แต่นอกรอบเนยกับพี่วุฒิก็คือยังรู้จักกันเหมือนเดิมปกตินะคะทุกคนเนยต้องขอบคุณทุกๆคนที่คอย support แล้วก็ติดตามเนยกับพี่วุฒิมาโดยตลอดนะคะแต่ถ้ามีโอกาสเนยก็จะกลับมาทำคลิป YouTube กับพี่วุฒิอีกแน่นอนค่ะขอบคุณมากค่ะ
แหม วายสวยจริงๆเลยก็นะครับตามนั้นแหละคือเขาอะแค่ทำคอนเทนต์กันนะคือเขาไม่ได้แบบกุ๊กกิ๊กกันจริงๆแต่น้องกับพี่เนี่ยเดี๋ยวพี่กุ๊กจริงเดี๋ยวรอเลิกกับน้องพี่ก่อนนะไอโอ๊ตได้มึงตายแน่คลิปเนี้ยกูจะยู่เลยปั่นให้เสียหลักเลยอ่ะไหนๆก็มาอธิบายแล้วนะครับก็ไม่มีคอนเทนต์ที่จะลงเดี๋ยวผมก็ชวนน้องเขามาปั่นดีกว่าผมว่าผมไปชวนน้องเขามาปั่นดีกว่าเขาเรียกว่าสร้างสายสัมพันธ์อันนี้กลัวจริงนะไม่ได้ปั่นเหมือนคลิปคนชื่อวุ้นนะกลัวจริงนะเนี้ย ไอโอ๊ตมึงโดนฮัลโหลครับน้องเนย
ฮัลโหลค่ะ
น่ารักจังเลยอะทำไมเสียงหนูน่ารักจังเลยนะเล่นกับพี่ไหมโอ๊ตไม่อยู่อ่ะวันเนี้ย
โอ๊ตไม่อยู่ค่ะวันนี้
โอ๊ตเป็นไหนอะ
น่าจะยังไม่ตื่น
อ๋อดีแล้วดีแล้วดีแล้วมาเล่นเกมกับพี่ไหมพอดีพี่ว่างอะช่วงเนี้ย
หนูก็เหงาเหงาอยู่พอดีอ่ะเข้าเกมเลยก็ได้พี่
เหงาเหรอเออเหงาเข้ามาเล่นเกมกับพี่ดีกว่ามา
เข้าโอ๊ตไม่ค่อยคุยด้วยเลย
เออเข้าโอ๊ตอะถ้าเข้าโอ๊ตไม่คุยด้วยเดี๋ยวเข้ามาคุยกับพี่ได้นะพี่ว่างเนี่ยเข้ามาดิสด้วยมาได้เลย
ก็เกรงใจอยู่ไม่กล้าเข้าไปเท่าไหร่
ทำไมอะเกรงใจไหมอะไม่ต้องเกรงใจคนกันเองคนกันเองพี่อะไอ้ไม้เข้าเกมมาเล่นเกมกันน้องอยากเล่นเปล่า
กลัวพี่จะ
ดึงผมมาแล้วคุยกันผมเกี่ยวอะไรเนี่ย
เอ้ามึงไม่เล่นด้วยเหรอ
อ้าว อ๋อเออ
อ๋อ
รู้ตัวอยู่อะ
อ๋อไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเกมมันจบไม่ไหวมามามา
เอาไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น
รู้ละรู้ละเข้าใจละ
เอาไม่ต้องเล่นดิไปดิกูจะได้อยู่กับน้องเนยสองคน
เข้าใจเข้าใจ เดี๋ยวปิดมาอยู่เงียบๆก็ได้
เรามีเพื่อนกันไหมเนี่ยน้องเนยฮะ
ยังไม่มีเลยค่ะไม่ได้ add ไว้ครั้งที่แล้วอ่ะ
พี่ก็ไม่อยากแอดหนูเป็นเพื่อนนะดิพี่อยากเป็นมากกว่านั้นน่ะ
อยากเป็นอะไรหรอ
อยากเป็นพี่ชายที่แสนดีอะครับ
แค่พี่ชายเหรอ
ใช่ครับแค่พี่ชายครับรอหนูเลิกคุยกับไอโอ๊ตก่อน <laughs> สัตว์ ทำไมกูเหี้ยวะกับน้องกับนุ่งเนี่ย
มามาพี่
โอ๊ตพี่ขอโทษนะน้องแต่พี่เอาจริงเหรอเอ้ยล้อเล่นล้อเล่น น้องเนยนี่อายุเท่าไหร่แล้วครับพี่ลืมแล้ว
แปดค่ะ
18อ่ะโอ้โหอีก2 ปีรอดคุกแต่ไม่เป็นไรอ่ะคุกก็คือคุกกี้สำหรับพี่อะน้องระดับน้องนี่ พี่เห็นน้องทำคลิปแล้วนะโคตรขาวโคตรขาวเลยโคตรขาวเลยไม่พี่หมายถึงแสงไฟมันสว่างมากเลย
เป็นไง เอ้ย อ๋อ
แบบจั๊วเลยแบบ เฮียจะมาต่อยกูปะเนี่ยไอโอ๊ตพี่แค่หยอกเล่นไอ้น้อง
โอ๊ตไม่รู้
เออใช่โอ๊ตอย่าบอกนะอย่าเออใช่อย่าบอกโอ๊ตนะอุ้ยพี่แตก
ถ้าไม่บอกโอ๊ตจะรู้ได้ไง
มึงไปชุบเพื่อนเออสวยซ้ำให้พี่หน่อยเฮ้ยมันจะมาซ้ำกูหนูเดี๋ยวเนี่ยพาเดี๋ยวพี่พาไปยิงศพเฮียกูคานอยู่เฮ้ยไม้เอ็กเฮ้ยพี่คานอยู่น้อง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 พี่จะแตกอะน้องน้องโอ้เอามาเป็นภาระนี่หว่าภาระ เอ้ากูนึกว่าไอ้นี่จะวิ่งมาช่วยกูไอ้เหี้ยเปล่าเลยวิ่งมาเอ้ยไอ้เหี้ยทีมโคตรนูบไอ้เหี้ยแม่งวิ่งมายิงนึกว่าจะวิ่งมาช่วยกูไอ้สัสเฮ้ยพอเรามาคุยเรื่องของเราดีกว่าน้องน้องน้องข้าวสารฮัลโหล
ฮะฮะ
เอ้ยน้องเนยน้องเนยพี่ลืมชื่อโทษที
ไปเรื่อยแล้วหนูชื่อเนยนะคะ
แล้วน้องเนย TikTok นี่มีคลิปเต้นไหมครับพี่ยังดูไม่หมดเลยหนูได้ทำคลิปตรงคลิปเต้นไหม
ก็มีบ้างค่ะ
แบบระบำระบำอย่างเงี้ยพี่ชอบดูระบำอะ
หนูไม่ถนัดระบำอ่ะพี่
หนูถนัดอะไรครับ
ระบม
เอาละหนูอย่าหยอดให้พี่นะชะตาขาดนะหนูพี่บอกไว้ก่อนนะพี่ไม่ได้ปั่นแบบโอ๊ตนะพี่เอาจริง
อ๋อ
โคตรเฮียเลยเอาแล้วตัดพี่ตัดน้องแล้วครับคลิปนี้ไอโอ๊ตกูพี่เล่นไม่ออกเลยว่ะไอ้เฮียเอ้ยตื่นเต้นอ่ะเล่นกับหนูเนี่ยพี่ตื่นเต้นนะรู้ป่ะใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยอ่ะสงสัยจะอยู่กับหนูอ่ะ
อยู่ไหนอ่ะ เออ
เออ อุ้ยเออทีมมันนูบจังหวะเฮ้ยทีมอ๋อไอ้ไม้เอามาไหมเนี่ยโอ้มาก็นูบนี่ว่ะโอ้1 คิวโอ้อุตส่าห์เอามาแบกไอ้เหี้ยนี่ถ้ากูไม่ติดเขินน้องเนยนี่กูยิงไปเป็น10แล้วเนี่ยป่านเนี้ย แล้วไอโอ๊ตไม่อยู่อย่างงี้พี่ทักไปได้ไหมอะถ้าไปคุยเล่นอะไรเงี้ยแบบพี่ชายคุยกับน้องสาวอย่างเงี้ย
เฮ้ยถ้าเอิร์ธเอ้ยถ้าโอ๊ตไม่อยู่ก็ได้อยู่นะ
โอ๊ตมันรู้เฟซหนูไหม
รหัสเฟซอะเหรอ
ใช่ใช่มันรู้อ่ะ
ไม่รู้ค่ะไม่ได้ให้
เฮ้ย ดีแล้วดีแล้วอย่าไปให้มันอย่าไปให้มัน เออเราจะได้แบบคุยกันหน่อยแบบพี่น้อง เฮ้ยไอโอ๊ตมึงโดน
พี่ระวังนะมันมาซ้ายแล้ว
ขอดึงหน้าแบกสาวหน่อยวะขอดึงหน้าแบกสาวหน่อยวะ กูเกือบแตกเอ้ยจะแตก เอ้าน้องเนยตายไอ้ไม้ช่วยน้องเนยเร็วโอ้ปล่อยน้องเนยตาย
ขอโทษ
โทษไอ้ไม้โทษไอ้ไม้ไอ้ไม้ปล่อยน้องเนยตายได้ไงวะเฮ้ยรอบหน้าหนูต้องอยู่ใกล้ๆพี่ไว้นะหนูจะได้ไม่ตายเข้าใจเปล่า
พี่ตังสู้ๆนะ
damage มาเต็มเลยว่ะตอนเนี้ยโอ้โห <laughs> ยิงศพยิงศพ เออน้องเนยไปยิงศพไหมพี่พาไปอะว่าหนูชอบยิงศพไหมเคยทำปะเคยทำปะ
ไม่ค่อยอะ
ไม่ค่อยทำใช่ดีแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่พาทำเนี่ยมาหนูจะได้รู้ว่าความสนุกที่แท้จริงเป็นไงเกมเนี้ย <laughs> โคตรเหี้ยเลยสัตว์เออแล้วของใหม่อะหนูมียังหนูมียัง ของใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ย
ยังไม่ได้สุ่มเลยค่ะ
ยังไม่สุ่มเลยใช่ปะแต่ถ้ายังไม่มีก็มาเอากับพี่ได้นะ
พี่ใช่เปล่า
ใช่ใช่ใช่แล้ว
สายเปย์
มีรถไปโรงเรียนยังอ่ะขับมีรถขับรถไปโรงเรียนบ้างยัง
อ๋อยังค่ะ
ยังเหรอถ้ายังไม่มีก็มากับพี่ได้นะแล้วคอนโดแถวโรงเรียนเงี้ยมียังอ่ะจะได้แบบอยู่ใกล้โรงเรียนไงไม่ต้องขับรถไกล
ยังเหมือนกันค่ะ
ยังเลยเหรอถ้ายังไม่มีก็มากับพี่ได้นะน้องแล้วมีลูกยังอ่ะ
ลูกอะไรยังไม่มีเลย
ลูกก็ยังไม่มีใช่ปะก็มากับพี่ได้พี่ก็
ใช่ เมากับพี่เหรอ
<laughs> เออใช่มากับพี่ได้ <laughs> เฮียไอโอ๊ตมันก็แค่การแสดงอ่ะน้องไอ้เหี้ย การแสดงแต่พี่ก็เอาจริงนะโอ้โหโดนยิงว่ะ
อุ้ยเจ็บไหม
ไม่เจ็บครับไม่เจ็บเฮ้ยลงมาดีวะเฮ้ยเฮ้ย นี่ไงแตกหัวแตก เหลือตัวเดียว เอาแตกไอ้หนูยิงศพยิงศพนี่ยิงศพยิงศพเออ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออ สนุกปะสนุกปะพี่บอกแล้วการสนุกที่แท้จริงอะอยู่ตรงนี้เนี่ยยิงศพนี่แหละ
ก็ จะไม่ว่าเหรอ
เขาจะไม่ว่าเหรออ๋อเขาไม่ว่าหนูหรอกเขาว่าหนูไม่ลงหรอกโอ้โหขาวโบ๊ะขนาดนี้ใครว่าหนูก็แปลกแล้วเขาจะรักหนูนะถ้าหนูทำอย่างเงี้ยเขาชอบใช่ใช่เขาจะเชิญหนูไปแบบอยากเล่นด้วยเลยเขาจะเชิญหนูเข้าไปเลยแล้วเขาก็จะทักทายหนูแบบเป็นมิตรภาพอะไรเงี้ยแบบวัยรุ่นอเมริกาเขาทักทายกันนะหนูรู้ไหมเขาจะทักทายว่าอะไร
จริงเหรอ ว่า
เขาจะถามว่าแบบพ่อสบายดีไหมอย่างเงี้ยแม่เป็นยังไงบ้าง
เฮ้ย
<laughs> อุ้ยเย้ยแตกโอ้ พี่อยากดูน้องเนยไงไม่ใช่หรอก เออเอาดิเอาดิ เออเอาดิเอาดิอยู่ขวามือน้องเนย เออเอาอยู่ซ้ายเฮ้ยเฮ้ยเกือบตาย เอ้าไอ้ที่เหลือสองตัววะไม้อย่าให้น้องเนยแตกไม้มันกลายเป็นพุ่มหญ้าอยู่ไม้ มันกลายเป็นพุ่มหญ้าสองตัวอยู่ตรงมึง อยากจบคลิปแล้วอะอยากจบคลิปแล้ว
เปิด
เออ เออ เออเอาดิ น้องเนยมันทำไม่ได้หรอกมันนูบมันไม่ใช่พี่อะไอเนี่ย ถ้าเป็นพี่พี่ยิงทะลุเราอย่างเงี้ย
ระวังระเบิดนะมันกำลังปา
โอ้ ภาษาอังกฤษวันละคำนูบ หรือจะเอาอีกคำไหมคำว่านูบมันน่าเบื่อละ
มามา
chicken ได้ยินไหม chicken น่ะ chicken น่ะเออไหนน้องเนยลองพูดดิ chicken
ชิคเก้น
ขอสำเนียงแบบฝรั่งเลย chicken
พูดยังไงอ่ะ พูดให้
สำเนียงแบบ เออสำเนียงแบบฝรั่งเลยเขาพูดกันยังไงลองนี้ลองดิ chicken
พูดไม่เป็นนะ
อะดิ อ่ะเดี๋ยวพี่สอนให้เวลามีดบาดร้องไง
โอ๊ยอย่างเงี้ย
โอ้ยอ๋อ
ให้ร้องว่าอะไรอะ
มีดบาดก็ร้องประมาณนั้นแหละแต่เสียงมันต้องไอ้นี่อีกนิดนึงมันต้องแบบ
มันต้องโดนจริงไง
อ๋อมันต้องโดนจริงใช่ไหม
ได้ใช่
เคยโดนไส้กรอกบาดไหมไส้กรอกบาดอ่ะ
ไม่เคยดิ
โอ้ my god ไม่เคยใช่เคยก็แปลกอ่ะไส้กรอกมันจะบาดได้ไงอะหนู
เคย
ไอ้หนูยิงศพยิงศพยิงศพมันหนูยิงศพมันเออนั่นแหละนั่นแหละโอ้โห โคตรเท่เลยว่ะ
เหลืออีกตัวหนึ่ง
นี่นี่นี่หนูตัวนี้ตัวอยู่นี่มานี่มานี่นี่เอ้ยเฮ้ยพี่จะพาไปเต้นแต่มันนั่นหน่อย
อ๋อเหรอ
ยิงศพมันยิงศพมันหนูยิงศพมัน ยิงศพมัน ยิงศพยิงศพเออเออนั่นแหละนั่นแหละเอาอีกเอาอีก
เขาจะเห็นเหรอ
เอาอีกเอาอีกเขาชอบนะแบบนี้คนใน Free Fire เขาชอบ
จริงอ่ะ
จริงจริงเขาจะเชิญหนูไปแบบอยากเล่นด้วยเลยหนูจะแบบคนดังข้ามคืนอ่ะ
ไหนว่าอีกตัว
แนะนำแนวทางน้องได้เฮี้ยมากไอ้หนูอยู่นู่นเว้ย เอาจบแล้วเหรอเฮ้ยนี่ยังคุยกับน้องไม่รู้เรื่องเลยหนูชอบแบบพวกแนวคำคมไหม
คำคม
ใช่คำคมอ่ะ
ถ้าชอบถามว่าชอบพูดไหมไม่ชอบแต่ถ้าคนอื่นแบบเล่นใส่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อถ้าคนอื่นเล่นใส่ชอบใช่ไหมแล้วถ้าคำคมแบบแป๊กๆอ่ะ
ชอบ ใช่ ก็ได้หมดอ่ะ
เดี๋ยวลองดูว่าขนาดปลายังมีสองตาแล้วเมื่อไหร่น้องเนยจะมีใจให้พี่ครับ อะไรอ่ะ นี่ไงคำคมแป๊กมาหนึ่งทีแล้ว
ได้อยู่ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่
เอ้ยอะไรออกไปดิออกไปดิ <laughs> มึงคุกเข่าที่อะไร น้องเนยอย่าหลอกพี่นะว่าเข้าโอ๊ตไม่รู้เรื่องเนี้ยที่เราคุยกันเนี่ยอย่าหลอกพี่นะติดคุกยังมีวันออกนะครับแต่ถ้าโดนน้องเนยหลอกพี่ไม่มีวันลืมเลยนะครับ
ค่ะ ไม่หรอก
เอาให้เงียบ
ไม่หลอกหรอก
เงียบ
ไม่ก็คือแบบ <laughs> ก็ไม่หลอกหรอกไง
ไอ้เหี้ยมุกโคตรแปลกไอ้สัส
ขออีกได้ไหมพี่
ขออีกเหรอหนูอย่ามองพี่แบบนั้นสิแสงแดดมันบาดตานะแต่สายตาที่เธอส่องมานั้นมันบาดใจนะ
ทำไมอ่ะ เขินอยู่
ไอ้เหี้ยน้องเขาแกล้งเขินนะคนดูไอ้สัส
ไม่เขินจริง
ทำไมหนูช้าหนูช้าหนูอื้ออยู่เหรอหนูช้า
ๆสตันนิดนึงไงปกติแบบไม่ค่อยเป็นคนแบบนี้เท่าไหร่
พี่ อ๋อ เขาเรียกว่าอมยิ้มอยู่ใช่ไหมอมยิ้มอยู่
อ๋อใช่ใช่พี่ใช่
อ๋อพี่ก็คิดไปเองว่าแบบคิดว่าพี่แป๊กอะไรแบบนี้
เปล่าเปล่าไม่แป๊กที่ไม่แป๊ก
คำคมพี่ไม่ค่อยมีนะหนูแต่พี่คำนมอย่างเดียวนะ
ชอบแบบไหนอะแบบเต็มไม้เต็มมืออะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ใช่ใช่พี่ว่าเต็มเลยอ่ะพี่ว่าพอแค่นี้เดี๋ยวโอ๊ตมันโกรธพี่เจอกันครับเจอกันครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเคครับ
เดี๋ยววันว่างพี่มาเล่นด้วยเดี๋ยว
สวัสดีค่ะแต่อย่าบอกเขาโอ๊ตนะ
ไม่บอกไม่บอกเรารู้กันสองคนโอเคครับคุณผู้ชมครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็มาอธิบายแล้วก็เล่นกับน้องเขานิดๆหน่อยๆเจอกันครับคนดูบ๊ายบายครับ